สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์ที่ต้องบอกว่าเป็นที่สุดองค์หนึ่งของเมืองนนทบุรีเลยนะคะ หลวงปู่เอี่ยมปฐมนาม แห่งวัดสะพานสูงค่ะ
ครับผม
คือเรามีข้อมูลในมือค่อนข้างครบเลย ตั้งแต่ตำนานที่เขาเล่าๆกันมา บันทึกต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญคือประสบการณ์ตรงจากคนยุคปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ครับ
เราเลยจะมาดูกันว่าอะไรคือแก่นแท้ความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน แล้วทำไมเรื่องราวของท่านถึงยังอยู่กับเรามาจนถึงทุกวันนี้ ทั้งๆที่ท่านละสังขารไปเป็นร้อยปีแล้ว
ครับ ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อย่างเดียว แต่หัวใจของความศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่เอี่ยมเนี่ย เอาจริงๆ มันไม่ได้ผูกอยู่กับวัตถุมงคลเท่านั้น
อ้าวเหรอคะ แล้วมันอยู่ที่อะไรเป็นหลักคะ
มันอยู่ที่วาจาสิทธิ์ครับ แล้วก็คำมั่นสัญญาที่ท่านให้ไว้ก่อนจะมรณภาพ อันนี้แหละครับ คือมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ยังทรงพลังมาจนถึงทุกวันนี้เลย
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของท่านก่อนเลยดีกว่า คือมีช่วงหนึ่งที่หลวงปู่เอี่ยมท่านหายไปจากวัดไปหลายปีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หายไปนานจนชาวบ้านคิดว่าท่านมรณภาพไปแล้วด้วยซ้ำ
ท่านออกธุดงค์ไปไกลถึงเขมรเลย แล้วก็ได้ไปศึกษาวิชากับชีปะขาวชื่อจันทระคำว่าอิทธิเวชที่ท่านไปเรียนมานี่มันคือศาสตร์แบบไหนคะ พอจะอธิบายง่ายๆได้ไหม
อธิบายง่าย ๆ นะครับ อิทธิเวชคือศาสตร์ที่ว่าด้วยการใช้พลังจิต ในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ป้องกันอันตรายต่าง
อ๋อ
ๆ มันคือการรวมกันของสมาธิชั้นสูง กับพวกวิชาสมุนไพรคาถาอาคม แต่แก่นของมันจริง ๆ คือพลังสมาธิจิตที่แก่กล้ามากครับ
ซึ่งการธุดงค์ครั้งนี้ก็คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้พลังจิตของท่านไปถึงขั้นสูงสุดเลย
ถูกต้องครับ สังเกตได้จากตอนที่ท่านกลับมาที่วัด คือสภาพท่านแบบ ผมยาวถึงเอวเลย จีวรก็ขาดรุ่งริ่ง แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนตะลึงจริง ๆ คือ
คืออะไรคะ
มีทั้งหมี มีเสือ แล้วก็งูจงอางเดินตามท่านออกมาจากป่าด้วยครับ
โอ้เหมือนในหนังเลยนะคะ ที่สัตว์ดุร้ายกลับเชื่อง การที่สัตว์ป่าเดินตามมาแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
มันบอกว่าพลังของท่านได้ข้ามจากอำนาจควบคุมไปสู่เมตตาบารมีแล้วครับ คือสัตว์พวกนี้ไม่ได้ตามมาเพราะโดนอาคมบังคับ
แต่ตามมาเพราะรู้สึกปลอดภัย
ใช่เลยครับ ตามมาเพราะสัมผัสได้ถึงความเมตตา นี่คือเครื่องยืนยันเลยว่าท่านสำเร็จญาณชั้นสูงแล้วจริง
แล้วพลังนี้เองก็ถูกส่งต่อมาในรูปแบบของคำพูดอมตะ ที่ท่านให้กับศิษย์ใกล้ชิดที่ชื่อในรุ่นแจ้งมาก่อนจะมรณภาพใช่ไหมคะ
ๆ ครับผม ท่านพูดไว้ว่า ถ้ามีเหตุทุกข์เกิดขึ้นให้ระลึกถึงข้าและเอ่ยชื่อข้าก็แล้วกัน
เป็นคำพูดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆเลยนะคะ
เรียกว่าเป็นมรดกชิ้นเอกเลยครับ ประโยคนี้มันเหมือนการปลดล็อก การเข้าถึงบารมีของท่าน คือท่านประกาศเลยว่า ความช่วยเหลือของท่านไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวัตถุมงคล
อ๋อ ไม่ได้จำกัดอยู่กับคนที่มีของของท่านเท่านั้น
ไม่จำกัดเลยครับ ขอแค่มีศรัทธา แล้วก็ระลึกถึงท่านในยามคับขันคำสัญญานี้แหละครับ ที่ทำให้ตำนานของท่านยังมีชีวิตอยู่
แล้วตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านได้แสดงอานุภาพอะไรให้เห็นบ้างคะ คนถึงได้เชื่อมั่นในคำสัญญาของท่านได้ขนาดนี้
โอ้โห มีเยอะมากครับ แต่เรื่องที่คนมักจะพูดถึงกันบ่อยๆเลยนะ คือเรื่องที่แสดงถึงพลังจิตล้วนๆเลยก็คือการปราบต้นตะเคียน
อ๋อ เรื่องนี้หนูก็เจอในข้อมูลค่ะ คือในวัดมีต้นตะเคียนยักษ์ที่ขึ้นชื่อว่าเฮี้ยนมาก แบบว่ามีน้ำมันตกอยู่เรื่อยๆจนชาวบ้านกลัวกันหมด
ครับผม
แต่หลวงปู่ท่านจัดการด้วยวิธีที่แบบเรียบง่ายจนน่าทึ่ง ท่านแค่ไปยืนเพ่งกระแสจิตใส่ต้นตะเคียนอยู่3วันเท่านั้นเอง
ใช่ครับ แค่ 3 วัน
แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
หลังจาก 3 วันนั้นอยู่ๆต้นตะเคียนที่ว่าดุๆเนี่ย ก็ค่อยๆเหี่ยว เฉา แล้วก็ยืนต้นตายไปเองเลยครับ
โห
ไม่มีฟ้าผ่า ไม่มีโค่นล้ม แค่หมดพลังชีวิตไปเฉยๆเลย นี่คือการแสดงอานุภาพของสมาธิจิตบริสุทธิ์จริง
เหลือเชื่อมากค่ะ แต่นั่นคือพลังจิตที่ส่งผลต่อต้นไม้ แล้วถ้าเป็นพลังที่ส่งผลต่อคนล่ะคะ เรื่องแกงตะภาพน้ำนี่น่าจะชัดเจนที่สุด
ๆ ใช่ครับ เรื่องนี้ชัดเจนมาก
มีชาวบ้านแอบไปจับตะภาพในสระของวัดมาทำแกงถวายพระ ซึ่งมันก็ผิดศีลอยู่แล้ว แต่พอเอามาถวาย หลวงปู่ท่านรู้ทันทีเลย
รู้ทันทีเลยครับ ท่านเห็นแล้วก็พูดขึ้นมาเลยนะ ด้วยน้ำเสียงปกติ แต่เป็นวาจาที่เฉียบขาดมาก ท่านบอกว่า ไอ้พวกนรกกินหัว มาเอาตะภาพน้ำในสระวัดมาแกงถวายพระ ไอ้พวกจมูกแหวง
ไอ้พวกจมูกแหว่งคำว่าวาจาสิทธิ์มันอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
อยู่ตรงนี้แหละครับ คือคำพูดที่ไม่ได้เป็นแค่การด่าว่า แต่เป็นการบัญญัติผลที่จะเกิดขึ้นด้วย
แล้วผลมันก็เกิดขึ้นจริงๆ ตามคำพูดนั้นเป๊ะๆเลย คือหลังจากนั้นไม่นานคนที่ไปจับตะภาพมา ก็ป่วยเป็นโรคริดสีดวงจมูก
ครับผม
รักษาที่ไหนก็ไม่หาย จนสุดท้ายจมูกก็แหว่งไปจริงๆ ตามวาจาสิทธิ์ของท่านทุกอย่างเลย มันน่าขนลุกนะคะ ที่คำพูดส่งผลทางกายภาพได้ขนาดนี้
ถูกต้องครับ แต่มันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ใหญ่กว่านั้นอีก เป็นการปะทะกันระหว่างพลังของพระพุทธคุณ กับอำนาจของเทวดาพื้นบ้านเลย
โอ้โห
และเหตุการณ์นี้แหละครับ ที่กลายเป็นที่มาของข้อห้ามสำคัญสำหรับศิษย์สายวัดสะพานสูงทุกคน นั่นคือการเผชิญหน้ากับเจ้าพ่อดงตาล
เรื่องนี้ก็เข้มข้นมากค่ะ มีผู้ชายชื่อแดงไปบนบานกับศาลเจ้าพ่อดงตาลไว้ แต่ตอนแก้บนดันหัวหมอ เอาผานไถที่รูปร่างคล้ายๆ หัวหมูไปถวายแทน
ครับกะจะประหยัดว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ทีนี้เจ้าพ่อก็โกรธจัดเลย เข้าสิงร่างนายแดงอาละวาดบอกว่าจะเอาชีวิตให้ได้ หลวงปู่เอี่ยมท่านก็พยายามเข้าไปไกล่เกลี่ย
จุดที่น่าสนใจคือบทสนทนาโต้ตอบครับ หลวงปู่ท่านใช้หลักเมตตาธรรมเข้าสู้ บอกว่าในฐานะเทวดาควรมีเมตตาไม่ควรเอาถึงตาย แต่เจ้าพ่อในร่างนายแดงไม่ยอมเลยครับ บอกว่านี่มันเรื่องของศักดิ์ศรี
เป็นการปะทะกันระหว่างเมตตาธรรมกับทิฏฐิมานะเลยนะคะ
ชัดเจนมากครับ พอเจรจาไม่เป็นผล สุดท้ายหลวงปู่ท่านก็ตัดสินใจเลยว่า เทวดาที่ไร้เมตตาแบบนี้ ไม่สมควรได้รับการเคารพอีกต่อไป
แล้วท่านทำยังไงต่อคะ
ท่านก็หยิบพวงประคำของท่านขึ้นมา แล้วก็สวมเข้าไปที่คอของร่างนายแดงที่ถูกสิงอยู่
ค่ะ
ปรากฏว่าเจ้าพ่อร้องโหยหวนเลยครับ เหมือนโดนไฟเผา ทนความร้อนไม่ไหวจนต้องหนีออกจากร่างไป จากนั้นหลวงปู่ก็สั่งให้ลูกศิษย์รื้อแล้วก็เผาศาลทิ้งทันทีเลย
โห เด็ดขาดมาก การที่พระระดับหลวงปู่ต้องมาหักกับเจ้าที่แบบนี้ ไม่ถือว่าแรงไปหรอคะในสมัยนั้น
นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากครับ การกระทำของท่านเป็นการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนว่าสำหรับศิษย์ของท่านแล้ว พระรัตนตรัยต้องอยู่เหนือสิ่งอื่นใด
อ๋อ
อยู่เหนือการเซ่นสรวงบูชาเจ้าที่เจ้าทางหรือภูตผีต่างๆ และนี่คือที่มาของข้อห้าม2ประการสำหรับผู้ที่บูชาวัตถุมงคลของท่าน
มีอะไรบ้างคะ
ข้อแรกคือห้ามรับประทานอาหารในงานศพ และข้อ 2 คือห้ามกราบไหว้เซ่นสรวงศาลเจ้าต่างๆ เป็นการขีดเส้นแบ่งให้ชัดเจนไปเลยครับ
พอพูดถึงข้อห้ามสำหรับคนที่มีวัตถุมงคลก็ต้องมาดูที่ตัววัตถุมงคลกันบ้าง ที่มาของการสร้างรุ่นแรกๆอย่างพระปิดตากับตะกรุดมหาโสฬสมงคลนี่ก็มีที่มาที่น่าสนใจนะคะ
ครับผม
ไม่ได้สร้างขึ้นมาเฉยๆ แต่เกิดขึ้นตอนที่โบสถ์ของวัดทรุดโทรมมาก ท่านเลยสร้างขึ้นเพื่อมอบเป็นของชำร่วยให้กับคนที่มาทำบุญสร้างโบสถ์หลังใหม่
ถูกต้องครับเป็นการสร้างด้วยเจตนาที่เป็นกุศลอย่างแท้จริง และวัตถุมงคลทั้งสองชนิดนี้ก็กลายเป็นตำนานไปเลย โดยเฉพาะพระปิดตาของท่านเนี่ยถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในเบญจภาคีพระปิดตาเนื้อผงเลยนะครับ
ก็คือ1ใน 5สุดยอดของประเทศเลย
ใช่ครับหนึ่งในห้าสุดยอดของประเทศเลย มีชื่อเสียงด้านเมตตามหานิยม โชคลาภส่วนตะกรุดก็จะเด่นเรื่องคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด
และบารมีที่อยู่ในวัตถุมงคลเหล่านี้ก็ไม่ได้จางหายไปไหนเลยนะคะ ยังคงแสดงอานุภาพให้เห็นอยู่เสมอในยุคปัจจุบัน อย่างล่าสุดเลยปี 2566 นี่เอง มีข่าวดังเลยค่ะ
ครับ
หนุ่มเมืองนนท์ชื่อคุณเจษดา ถูกคู่อริใช้ปืนจ่อยิงระยะเผาขนเลยนะคะ ครั้งแรกปืนไม่ลั่น พอยิงซ้ำครั้งที่สองปืนลั่น แต่กระสุนกลับไม่โดนตัวเขาเลย
โอ้โห
เขาก็มั่นใจว่าเป็นเพราะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมรุ่นปฐมนามที่ห้อยคออยู่
เรื่องแบบนี้พอเกิดขึ้นในยุคที่มีกล้อง มีหลักฐาน มันก็ยิ่งเสริมความเชื่อให้หนักแน่นขึ้นไปอีกนะครับ
ยังมีอีกค่ะ ประสบการณ์จากคุณโทนบางแค ท่านนี้เป็นประธานมูลนิธิกู้ภัย คลุกคลีกับความเป็นความตายทุกวัน ท่านเล่าว่าเคยไปเจออุบัติเหตุรถเบนซ์ชนอัดเสาไฟฟ้า จนรถพังยับเป็นเศษเหล็กเลย
ครับ นึกภาพออกเลย
จากประสบการณ์ ท่านมั่นใจ100%ว่าคนขับไม่รอดแน่ แต่ปรากฏว่าคนขับเดินออกมาจากซากรถแบบไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน พอถามว่ามีของดีอะไร เขาก็หยิบพระหลวงปู่เอี่ยมให้ดู
คนที่ทำงานกู้ภัยเมื่อมาเจอเหตุการณ์ที่มันขัดกับหลักฟิสิกส์ซึ่งหน้าแบบนี้นะครับ ความศรัทธามันจะฝังลึกมาก เพราะมันคือสิ่งที่เขาเห็นกับตาตัวเอง
ใช่เลยค่ะ แล้วคุณโทนก็มีประสบการณ์ตรงกับตัวเองด้วย แต่เป็นคนละด้านเลย ครั้งหนึ่งท่านจะกู้เงินซื้อบ้าน ตอนเช้าธนาคารโทรมาปฏิเสธ
อ้าว
ท่านก็กลุ้มใจเลยขับรถไปที่วัดสะพานสูง ไปอธิษฐานขอกับรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมในโบสถ์ ปรากฏว่าท่านเล่าว่ายังเดินไม่ทันพ้นเขตโบสถ์เลย โทรศัพท์ก็ดังขึ้น
อย่าบอกนะครับว่า
เป็นสายจากธนาคารเดิมค่ะ โทรมาบอกว่าเงินกู้ได้รับการอนุมัติแล้ว
โอ้โห จากเรื่องคุ้มครองป้องกันภัย มาสู่เรื่องโชคลาภการทำมาหากินในชีวิตประจำวัน มันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าบารมีของท่านนี่ครอบคลุมทุกมิติของชีวิตจริง
แต่เรื่องที่หนูว่าพีคที่สุดและแสดงถึงการคุ้มครองในสถานการณ์ที่เสี่ยงตายแบบสุดขั้วคือประสบการณ์ของสวดิเรกถึงฝั่งค่ะ
ๆ อดีตนายอำเภอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่านเคยเป็นนายอำเภอในยุคที่ต้องสู้กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ซึ่งเป็นช่วงที่ข้าราชการต้องเอาชีวิตเข้าแลกทุกวันเลย มีเหตุการณ์หนึ่งที่อุดรธานี ท่านนำทีมลาดตระเวนแล้วถูกซุ่มโจมตีอย่างหนัก
ครับ
ลูกน้องสองคนที่เดินตามหลังท่านเสียชีวิตคาที่ แต่ตัวท่านซึ่งเดินนำหน้าสุด กลับรอดมาได้แบบไม่มีกระสุนเฉียดเลยแม้แต่นัดเดียว
จุดที่น่าสนใจในทางยุทธวิธีคือ คนที่เดินนำหน้าหรือ Point Man คือตำแหน่งที่เสี่ยงที่สุด และเป็นเป้าหมายแรกเสมอ การที่ท่านรอดอยู่คนเดียวในตำแหน่งนั้น มันขัดกับหลักเหตุผลด้วยสิ้นเชิงเลยนะ
นั่นสิคะ ยังไม่หมดค่ะ ตอนที่ท่านย้ายไปอยู่ยะลา ท่านได้รับภารกิจที่เรียกว่าภารกิจพลีชีพเลย คือให้เข้าไปเจรจากับกลุ่มโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายา
จอคม
ใช่ค่ะ เงื่อนไขคือต้องไปคนเดียว ห้ามพกอาวุธ และต้องไปตอนตีหนึ่ง
โห เป็นสถานการณ์ที่ไม่มีอะไรรับประกันความปลอดภัยได้เลยอะ
ทั้งผู้ว่าทั้งทหารพากันห้ามหมดเลยค่ะ เพราะมันเหมือนเดินเข้าไปให้เขาฆ่าชัดๆ แต่ท่านตัดสินใจไปโดยมีเพียงตะกรุดกับพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมติดตัวไป
เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
ใช่ค่ะ และสุดท้ายการเจรจาที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอย่างเหลือเชื่อ
เรื่องราวเหล่านี้มันมีน้ำหนักมากนะครับ เพราะมาจากบุคคลหลากหลายอาชีพ ที่เผชิญหน้ากับสถานการณ์จริงที่เดิมพันด้วยชีวิต ไม่ใช่เรื่องเล่าลอย
ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่หนูว่ามันแสดงถึงระดับความศรัทธาที่อยู่เหนือวัตถุไปอีกขั้นเลยอะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากหลวงปู่เอี่ยมมรณภาพไปแล้ว
ๆ ครับ
คือเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ในป่าช้าของวัด ไฟเผาทุกอย่างวอดวายหมด แต่กลับมีสิ่งก่อสร้างเพียงอย่างเดียวที่ไม่ไหม้ไฟเลย นั่นคือฐานหรือส้วมที่หลวงปู่เคยใช้ค่ะ
ปรากฏการณ์นี้มันสะท้อนความเชื่อของผู้คนในยุคนั้นได้อย่างลึกซึ้งมากนะครับ พวกเขาเชื่อว่า แม้กระทั่งของต่ำที่สุดที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ ก็กลับกลายเป็นของสูงและศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยบารมีของท่าน
เดี๋ยวนะคะ คือหลังจากนั้นชาวบ้านก็แห่กันมาแกะเอาทุกชิ้นส่วนของส้วมนั้นไปบูชาเลย ทั้งสังกะสี ทั้งเนื้อไม้ เอาไปทำตะกรุดกันจนไม่เหลือซาก
ใช่ครับ
แต่ที่หนูอ่านเจอแล้วอึ้งไปเลยคือ คนที่ไปไม่ทันไม้หรือสังกะสี ถึงกับขุดเอาอุจจาระของท่านที่อยู่ในหลุมไปบูชาเลยเหรอคะ นี่คือระดับความศรัทธาที่เหนือจินตนาการไปมากเลยนะ
มันคือความศรัทธาที่บริสุทธิ์และเข้มข้น จนอยู่เหนือตรรกะเรื่องความสะอาดหรือความสกปรกไปแล้วครับ มันการแสดงออกว่าทุกอนูที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของท่านนั้น ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดในความรู้สึกของพวกเขา
โอ้โห
ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากในยุคปัจจุบัน และมันแสดงให้เห็นว่าทำไมรากฐานความเชื่อในตัวท่าน ถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้
จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้สำรวจกันมาวันนี้ มันก็ชี้ให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยว่า อานุภาพและบารมีของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในวัตถุมงคลสวยงาม
ครับ
แต่สถิตอยู่ในวาจาสิทธิ์ที่ท่านลั่นไว้ และพลังแห่งการระลึกถึงของศิษย์ทุกคน นี่คือมรดกแห่งการคุ้มครองที่ส่งต่อกันมาผ่านความศรัทธานั่นเอง
ถูกต้องครับ และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งประเด็นที่น่าขบคิดไว้ให้เราอย่างหนึ่งนะครับ คือเราจะเห็นว่าปาฏิหาริย์นั้นเกิดขึ้นได้ทั้งกับคนที่มีวัตถุมงคลติดตัว และคนที่ไม่มีอะไรเลย แต่ระลึกถึงท่านในยามคับขัน
จริงค่ะ
สิ่งนี้อาจจะบอกเราว่า วัตถุมงคลนั้นเปรียบเสมือนกุญแจ ที่ช่วยให้เราไขประตูแห่งความเชื่อมั่นได้ง่ายขึ้น แต่สำหรับบางคนที่มีศรัทธาแรงกล้าเป็นทุนเดิม พวกเขาสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์แห่งพลังใจนั้นได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจเลยด้วยซ้ำบางทีพลังศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่วัตถุ
อืม
แต่อยู่ที่ศรัทธาที่วัตถุนั้นเป็นตัวแทน และคำสัญญาของหลวงปู่เอี่ยมก็คือ การรับประกันว่าไม่ว่าคุณจะมีกุญแจในมือหรือไม่ก็ตาม ถ้าเครื่องยนต์ของคุณพร้อม ท่านก็จะช่วยผลักดันให้มันทำงานเสมอ
จบคลิปอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ